覚えないのは。
โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอนิเมะให้เมะเราก็มาอยู่กับเกม ULTRAMAN BE ULTRA กันนะครับผมวันนี้ก็จะมาพูดถึงตัวของตู้กาชาของเดือน แปด ช่วงเฟสหนึ่งนะครับผมซึ่งก็ไม่มีตัวละครใหม่อีกแล้วนะครับ ในทวิตเตอร์ทีมงานเกมเนี่ย ตอนนี้แม่งเริ่มมีบ่นกันแล้วนะครับผมว่าว่าตัวละครใหม่ยังไม่มาสักทีเลยเออซึ่งก็เริ่มบ่นกันแล้วแปลว่า ทีมงานมึงก็ได้รู้แล้วแหละว่าเขารอกันอยู่นะครับของตัวละครใหม่ก็ควรจะเอามาได้แล้ว โอเค ในครั้งนี้เนี่ยตู้กาชาเดือน แปด เฟสหนึ่งนะครับก็ยังคงเป็นตัว rerun อยู่เหมือนเดิมเนาะเออเราก็จะมาดูกันว่าตู้ rerun ในครั้งนี้เนี่ยน่ากดหรือไม่นะครับผมแล้วก็จะมีการเพิ่มตัวละคร เอ็กซ์ ยู อาร์ ขึ้นมาอีกหนึ่งตัว มันดีหรือเปล่าเอ่ย เราก็มาดูกันเลยเนาะ อันดับแรกครับผมก็ต้องพูดถึงตัวของตู้ rerun ก่อนเลย ตู้ rerun ในครั้งนี้นะครับผมจะเป็นตู้ rerun อุลตร้าแมนสูตร Max หรือว่าอุลตร้าแมน Max โดยจะเป็น rerun เพิ่ม rate drop นะครับ อ่า เป็นตัวธรรมดาไม่ใช่ limited นะครับ สุ่มธรรมดาก็ออกครับผมในจุดนี้ก็ใครที่ยังไม่มี Max ก็ไปหาเอา Max ได้จากตู้ในครั้งนี้นะครับ ซึ่งอุลตร้าแมนแม็กเก่งไหมไม่เก่ง มันเป็นแค่แท้งของเกมนะครับ แล้วปัจจุบันมันมีแท้งดีกว่า ตัวละครตัวนี้มันแค่เขาเอามาเพิ่มเฉยๆนะครับ ใครที่อยากเอาแม็กไปใช้งานเป็นแท้งเนี่ยก็น่าจะต้องอัพจนสุดนะครับ ก็คือ เอ็กซ์ ยู อาร์ ซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยพี่ได้มีการทำคลิปแยกเดี่ยว preview เอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใครที่อวยแม็กก็ไปกดได้ครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วพี่แนะนำว่าไม่ต้องกด มันมีแท้งดีกว่าเยอะแยะเลย โอเค เรามาอยู่กับตู้เพิ่ม rate drop ตู้ที่สองครับ ก็คืออุลตร้าแมนสูตร S Stealth อ่า ก็คือ S Version Stealth นั่นเอง โดยตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครที่มันก็ไม่น่ากดอีกเหมือนกันนะครับผมโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยอุลตร้าแมน S ในครั้งนี้ไม่ใช่ตัว limited เป็นตัวธรรมดานะครับผมแล้วก็ไม่ได้เก่งอะไรเลย ระดับก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ยังเป็น เอส ยู อาร์ อยู่ ตัวละครตัวนี้ยังไม่มีการทำคลิปแยกเดี่ยวนะครับ เดี๋ยวเราจะพูดสั้นๆในคลิปนี้ก็แล้วกันเนาะอุลตร้าแมน S Stealth นะครับผมเป็นตัวละครที่บอกเลยว่าปั้นยากมากครับปั้นโคตรยากถึงแกจะอัพสุดแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าตัวละครตัวนี้มันจะเก่งเลย มันเสียเวลาในการปั้นนานและรวมไปถึงทีมต้องเหมาะสมกับมันด้วยนะครับ โดยอุลตร้าแมน S เนี่ยจะเป็นตัวละครในเกมที่ใช้ค่าเลือดในการเล่นครับ โดยปกติแม่งใช้ค่า damage ต่อสู้ในการเล่น แต่ไอ้บ้านี่มันเล่นค่าเลือดนะครับ เออเรียกว่าตัวละครที่ใช้ค่าเลือดในการเล่นโดยเฉพาะเลย ซึ่งมันก็มีมันนี่แหละ <laughs> เออมีมันกับอีกตัวหนึ่งนะครับผมอ่ะก็ตัวอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันอุลตร้าแมน S เนี่ยจะเป็นจะต้องใช้ค่าเลือดในการโจมตีนะครับ ซึ่งตัวละครในเกมเนี่ยถ้าไม่ตายจะแรงได้ขึ้นอยู่กับ damage การโจมตีพื้นฐาน แต่ว่าไอ้บ้าเนี่ยถ้าไม่ตายมันจะแรงได้ขึ้นอยู่กับเลือดครับ แล้วเลือดของอุลตร้าแมน S เนี่ยถ้าเกิดว่าเราอัพจนสุดแล้วนะครับ เลือดเต็มที่ก็ได้แค่ สามแสน สอง ครับถือว่าน้อยเลยเว้ยแล้วประเด็นคือมันน้อยแต่ดันต้องใช้ค่าเลือดในการต่อสู้นี่แหละครับผมอุลตร้าแมนเอสจึงจำเป็นจะต้องมีอุปกรณ์ที่เพิ่มค่าเลือดแล้วก็มีทีมที่สามารถเพิ่มเลือดได้ตั้งแต่เริ่มต้นเกมครับผมเลือดมันต่ำมากแล้วยังต้องใช้ค่าเลือดในการต่อสู้นั่นแหละครับคือตัวปัญหาต่อมาอย่างที่สองก็คือในส่วนของตัวท่าไม้ตายครับท่าไม้ตายของอุลตร้าแมน เอส เนี่ยจะมีการแบ่งออกเป็นสามเซตเหมือนกันกับตัวละครอื่นๆที่เราเคยทำนะครับก็คือไอ้พวกตระกูลซีโร่นั่นเองท่าไม้ตายสามเซตสามครั้งนะครับซึ่งความเร็วของท่าไม้ตายเนี่ยก็อยู่ที่ สี่จุดหก วินาทีโดยท่าครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองจะเหมือนกันและครั้งที่สามจะแตกต่างกันครับโดยท่าไม้ตายครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองเนี่ยจะเป็นการวาร์ปและยิงปืนใส่ศัตรูครับซึ่งการวาร์ปยิงปืนใส่ศัตรูเนี่ยมันไม่ได้วาร์ปและยิงปืนใส่ตัวที่มันสู้อยู่ตั้งแต่แรกนะครับมันจะวาร์ปไปที่ใดที่หนึ่งแล้วยิงศัตรูที่อยู่ใกล้ๆตอนที่มันวาร์ปไปครับทำให้ damage ในการโจมตีไม่เกาะกลุ่มเลยอย่างเช่นไอตัวที่มันสู้อยู่ใกล้จะตายแล้วจู่ๆใช้ท่าไม้ตายวาร์ปไปหาตัวละครอื่นที่เลือดเต็มซะอย่างนั้นนั่นเองมันจึงกลายเป็นปัญหาของมันครับในจุดนี้ต่อไปจะเป็นส่วนของท่าไม้ตายครั้งที่สามท่าไม้ตายครั้งที่สามนั้นจะทำการยิงปืนใหญ่แบบยิงชาร์จค้างออกไปนะครับซึ่งท่าไม้ตายนี้เนี่ยจะมี damage สูงสุดและ damage ขึ้นอยู่กับค่าเลือดนั่นเองครับโดยท่าไม้ตายจะมี damage คิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดสูงสุดของตัวละครครับก็คือยิ่งตัวละครเลือดเยอะก็จะเอา สิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดนั้นมาเป็น damage นั่นเองโดย damage สูงสุดที่สามารถทำได้ก็คือ สามแสนสามหมื่น ครับซึ่งแบบจะทำให้ damage สูงสุดอยู่ที่ สามแสนสามหมื่น เนี่ยเลือดตัวละครมันต้องมีถึงหนึ่งล้านเลยมันก็เยอะไปนะครับที่เลือดตัวละครต้องมีถึงหนึ่งล้านเนี่ยไอตัวเลขหนึ่งล้านเนี่ยอันนี้แค่พูดโดยรวมๆเฉยๆนะครับถ้าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยเลือดตัวละครสักเกือบเกือบล้านครับผมประมาณสัก แปดแสน หรือว่า เก้าแสน นั่นเองแต่มันก็ถือว่าเยอะอยู่ดีแล้วในจุดนี้เผื่อมีคนคิดอีกเดี๋ยวนะพี่ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ สามแสนสามหมื่น เนี่ยมันจะเป็นจะต้องเป็นเลือดสามล้านหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเลือดตัวละครแค่ล้านเดียวก็พอครับเนื่องจากว่าตัวของถ้าไม่ตายถ้าไม่ตายเนี่ยระดับสูงสุดก็คือจะเป็นการบวกเปอร์เซ็นต์ขึ้น สามร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับหรือคือเราต้องเอาเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวละครน่ะมาบวกกับ สามร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือดตัวละครหนึ่งล้าน สิบเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งล้านก็คือ หนึ่งแสน เราต้องเอา หนึ่งแสน นั้นมาบวกกับ สามร้อยหกสิบห้า ครับก็จะได้เป็น สามแสน พอดีมันต้องบิ้วแบบสุดๆเลยอุปกรณ์ก็ต้องบิ้วหาค่าที่มันเพิ่มเลือดได้เยอะๆแล้วก็ต้องให้ leader ทีมเนี่ยต้องเป็น leader ที่เพิ่มเลือดให้กับตัวละครอีกด้วยนะครับผมถ้าไม่ตายครั้งที่สามมันรุนแรงก็จริงถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะบิ้วได้แต่มันก็ต้องเสียเวลาในการบิ้วอยู่พอสมควรรวมไปถึงต้องเสียเวลาในตอนที่ต่อสู้อีกด้วยว่าต้องเก็บ stack ท่าครั้งที่หนึ่งกับท่าครั้งที่สองก่อนถึงจะสามารถใช้ท่าครั้งที่สามได้ของดีมันมีเพียงแค่ครั้งที่สามเท่านั้นครับถ้าเกิดว่าไม่สามารถใช้ครั้งที่สามได้ตัวละครตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเลยแล้วกว่าจะใช้ท่าครั้งที่สามได้เนี่ยก็กินเวลาไปร่วมๆประมาณสิบสี่วินาทีแล้วครับมันค่อนข้างที่จะมีเงื่อนไขในการใช้งานอยู่เยอะพอสมควรถึงได้บอกว่ามันปั้นยากมากครับพี่เลยไม่เลือกที่จะปั้นมันด้วยซ้ำมันจะเก่งได้ตอนที่ทำของครบหมดอะซึ่งเสียเวลามากครับในจุดนี้เนี่ยพี่แนะนำเลยว่าใครที่เล่นเกมนี้เพิ่งเริ่มเลยหมาดๆเลยเนี่ย ไม่ต้องกดเลยครับผมตัวนี้มันยากเกินไปตัวละครมันไม่ full เลยครับผมสำหรับคนเริ่มต้นใหม่หรือกูเริ่มมานานแล้วกูยังขี้เกียจหาออฟมันเลยครับผม <laughs> มันยากเกินโอเคตัวต่อไปกันเลยครับผมตัวที่สามครับจะเป็นตัวละครที่มีการเพิ่มเป็นระดับ เอ็กซ์ ยู อาร์ ขึ้นมาใหม่นั่นก็คืออุลตร้าแมนสูตรแปดสิบครับผมอุลตร้าแมนสูตรแปดสิบก็จะมีตู้กาชาเพิ่มมาใหม่เนื่องจากว่าได้มีการอัพตัวละครให้กลายเป็น เอ็กซ์ ยู อาร์ นั่นเองครับก็จะกลายเป็นระดับสูงสุดของตัวละครแล้วแปดสิบเนี่ยจะเป็นตัวโจมตีระยะไกลนะครับเดิมทีตัวนี้จะไม่เก่งแต่ว่าพออัพเป็น เอ็กซ์ ยู อาร์ แล้วก็ถือว่าดูดีอยู่เหมือนกันซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นรูปแบบการเล่นที่ต้องเก็บ stack ในการโจมตีปกติครับอีกเก็บ stack ไม้ตายเมื่อกี้เราทำไปแล้วเนาะก็คือครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองและครั้งที่สามจะเปลี่ยนถ้าไม่ตายครับในส่วนของแปดสิบเนี่ยจะเป็น stack ในการโจมตีธรรมดาโจมตีธรรมดาหนึ่งครั้งจะเป็นการเก็บหนึ่ง stack โดยสามารถเก็บได้สูงสุดสี่ stack หรือว่าโจมตีสี่ครั้งครับแล้วในการโจมตีครั้งที่ห้าจะทำการล้าง stack ทั้งหมดทิ้งเลยซึ่งแบบเอ้าทำเพื่อนะครับผมมึงจะล้าง stack ทำซากอะไรครับเลยนะครับผมเออกลายว่าพอโจมตีสี่ครั้งปุ๊บก็ล้างทุกอย่างทิ้งหมดในครั้งที่ห้าซะอย่างนั้นโดยหนึ่ง stack นะครับทำให้ศัตรูนั้นเคลื่อนไหวช้าลงเป็น สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เก็บครบสี่ stack ก็จะกลายเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในตอนที่ใช้ถ้าไม่ตายก็เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าถ้าไม่ตายใช้เนี่ยในตอนที่มี stack อยู่หนึ่ง stack จะเป็น สิบเจ็ดจุดแปดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ รวมกันครบสี่ stack ก็จะกลายเป็น เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับโดย damage ถ้าไม่ตายสูงสุดของแปดสิบเนี่ยจะเป็น damage ทั้งหมดก็คือ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดบวกกับอีนี่เข้าไปก็จะกลายเป็น damage ถ้าไม่ตายอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสองเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งก็ถือว่าแรงอยู่แต่มันจะแรงก็ต่อเมื่อมันครบสี่ stack นะครับแล้วบังเอิญว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ถูกล้างไปก่อนใน stack ที่ห้านะตัวมันมีปัญหาในเรื่องที่ล้าง stack นั่นเองครับถ้าทีมงานได้มีการแก้ว่าไม่มีการลบล้าง stack จนกว่าจะใช้ถ้าไม่ตายเนี่ยอันนี้มันจะดีมากเลยครับผมแต่ดูสภาพแล้วคงไม่อะนะเพราะว่าตัวละครถึงอัพเป็น เอ็กซ์ ยู อาร์ แต่ก็ยังไม่มีการแก้ในจุดนี้นะครับก็แปลว่าต้องเสี่ยงดวงอยู่พอสมควรว่าตอนที่เราใช้ถ้าไม่ตายไปเนี่ย stack มันอยู่ที่สี่พอดีไม่ได้ไปอยู่ที่หนึ่งพอดีนั่นเองครับมันถึงจะเก่งขึ้นมาได้อะนะซึ่งมันก็ยากอยู่ดีครับผมของตัวละครตัวนี้แล้วปัญหาก็คือเราใช้บอทในการลง พี วี พี ถ้าเกิดไปเล่นธรรมดาก็ว่าไปอย่างครับผมในตอนที่เล่น พี วี พี อันดับหนึ่งในร้อยหรือหนึ่งในห้าสิบนะครับไม่เคยเห็นคนใช้แปดสิบเลยครับผมก็นะมันใช้วุ่นวายนี่หว่าสู้เอาตัวละครตัวอื่นไปยังจะดีสักกว่าครับผมก็เลยกลายเป็นว่าส่วนตัวแล้วในการสุ่มครั้งนี้เนี่ยพี่ไม่แนะนำการสุ่มสักกระตัวเลยครับผมเออเพราะมันไม่มีตัวไหนดีสักกระตัวเลยนะแปดสิบก็นี่แหละถึงจะอัพจนสุดแล้วก็ต้องมานั่งเสี่ยงดวงเรื่องลง พี วี พี ตัวของอุลตร้าแมนแม็กก็เป็นแท้งที่สู้แท้งในปัจจุบันไม่ได้เลย ถ้าเอาไปลงเล่น พี วี พี ตัวของอุลตร้าแมนเอสเตลก็มีข้อจำกัดที่ต้องมานั่งอัพตัวละครมากจนเกินไป เลยกลายเป็นปัญหาอยู่พอสมควรเลยครับ ถ้าเกิดจะสุ่มเพื่อแค่เอาตัวละครครบอันนี้ก็สุ่มไปเลย แต่ถ้าจะเอาไปใช้ในการเล่นจริง ก็คงเล่นได้แค่ story mode นะครับผม ถ้าเกิดจะเอาไปลง พี วี พี ก็ไม่แนะนำอย่างถึงที่สุดเลย โอเคอนิเมะฮิเมะครั้งนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าเฟสสองจะมีตัวละครใหม่มาไม่ใช่เอาแต่ตัว rerun มาแบบนี้นะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้า สวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。